ครับก็ วันนี้มีเวลาว่างนะครับ ผมก็ได้ตามการสรุปไว้ก่อนนะครับ เลขงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 63 นะครับ ชุด 2 ตัวบนตรง นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวบนตรงนะครับ ก็ พอเป็นแนวทางไว้นะครับ เพราะว่าผม มีเวลาวันนี้ก็เลยได้นั่ง ทำสรุปให้สำหรับสมาชิกที่ ติดตามผมอยู่นะครับ สำหรับ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวบนตรงนะผมการันตี 100% นะครับ แต่ตามตัวเนี่ยผมน่าจะประมาณสัก 98% นะครับ เว้นเฉพาะนะครับ คือเลขตองกับเลข เขาเรียกอะไรเลขตองกับเลขเบิ้ลหามนะครับ ถ้ามันออกเลขตองกับเลขเบิ้ลหามคือผมไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้เล่นเลขตองกับเลขเบิ้ลหาม นั้น โอกาสที่มันจะผิดก็คือ 2% ถ้าเกิดว่าไม่เบิ้ลไม่หาม ผมว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับวันนี้ นะครับทั้ง2ตัวบนนะครับ2ตัวบนตรง ผมเน้นตรงนะครับ ตรงแล้วก็3ตัวบนตรงก็ เท่าที่เห็นอยู่ในจอนี่แหละครับ ก็เลขก็ไม่เยอะนะครับ เราก็ลงทุนแค่ตามกำลังทุน2 บาท 5 บาท 10 บาท มันก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าเลขไม่ต้องกลับนะครับ ของผมนี่เน้นไม่กลับนะครับ เพราะว่าเลขมันดูเหมือนเยอะก็จริงอ่ะแต่เราไม่ได้กลับเลขก็คือเลขจำนวนเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ